มื้อนี้มาไสจ้ายาย ยาย มื้อนี้มาเที่ยวไส
โอ้พาลูกหลานมาเที่ยวบางแสนลูกเอ้ย พามากินอาหารทะเลกินน้ำเค็ม
นี่นะจ๊ะทะเลบางแสน เจ๊ขวัญ
บางแสนจ้า จุดจ้าดจุดจ้าด ส้มตำเพิ่งอิ่ม
บ่มีแนวมา บ่มีได้เอาห่อน้ำลำไยมานำบ่
อ๋อ น้ำลำไยอิ่มอยู่ เดี๋ยวก่อน เสี่ยงไว้แถวนี้ล่ะ
อ่า
เสี่ยงไว้แถวนี้ น้ำลำไย คนมาหลายแล้ว
แล้วก็อันไหนที่มันมีปูอะส่งให้
มากับหลานสาวบ่อุ๊ยคือมีแต่ผู้งามๆแท้
นี่เบิ่ง โอ้โฮ หลานสาว อิหยัง คืออะไร กินมงกินหมี่ ทับทิมกรอบเปล่านี่
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเล่นน้ำก่อน
อืม บ๊ายบาย